เพิ่มความแม่นยำในทุกการตัดด้วย TP TOOLS เครื่องตัดน้ำ สี่ นิ้วพลังแรง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัดได้ทั้งหินอ่อนกระเบื้องและไม้ ปรับองศาได้ถึง สี่สิบห้า องศา เพื่อความสมบูรณ์แบบในทุกชิ้นงาน ตอบโจทย์ทั้งมืออาชีพและสาย DIY แนะนำเลยครับ TP TOOLS เครื่องตัดน้ำ สี่ นิ้วที่มาพร้อมกับกำลังไฟสุดแกร่ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับทั้งมืออาชีพและสาย DIY ที่ชื่นชอบการทำงานตัดแต่งเองไม่ว่าจะเป็นการตัดหินอ่อนแกรนิตอิฐหรือกระเบื้องก็ทำได้อย่างง่ายดายด้วยระบบปรับองศาตัดได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า องศา คุณสามารถสร้างผลงานที่ประณีตได้ทุกมุมด้วยการความยืดหยุ่นในการปรับความลึกของการตัดไม่ว่าจะเป็นไม้หรือวัสดุก่อสร้างอื่นๆ มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ เครื่องตัดน้ำอเนกประสงค์ขนาด สี่ นิ้วกำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทำให้ตัดได้อย่างทรงพลังและแม่นยำ ปรับองศาได้ถึง สี่สิบห้า องศาเพื่อการตัดแบบเฉียงหรือแบบแนวเฉพาะเจาะจงนะครับ ใช้ได้กับวัสดุหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนกระเบื้องแกรนิต อิฐ และวัสดุก่อสร้างอื่นๆ ใบตัดหินอ่อนแถมฟรี พร้อมอุปกรณ์เสริมครบครันในกล่องครับ มีใบตัดหนึ่งใบแล้วก็ประแจอีกสองอันนะครับ อย่าพลาดนะครับ ปลดปล่อยศักยภาพในการทำงานของคุณด้วย TP TOOLS เครื่องตัดน้ำสี่นิ้วที่ทนทานและคุ้มค่าในทุกของการใช้งานครับผม คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้